ณ ปัจจุบันนี้เราปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าหูฟังไร้สายทรง Open Ear กำลังมาแรงกำลังฮิตณตอนนี้มากๆ และคลิปในวันนี้เรามีกับหูฟังทรง Open Ear จากค่าย HONOR ครับ ต้องบอกไว้เลยว่านี่คือหูฟังทรง Open Ear ที่ผมสวมใส่และรู้สึกคล่องตัวสบายหูมากๆครับ คุณภาพเสียงก็โอเคด้วยกับ HONOR Choice Earbuds Clip หูฟังงบ สามพัน มีทอนที่จะทำให้คุณได้รับประสบการณ์การสวมใส่ที่สบายสบายหูคล่องมากๆ ชอบจริงๆในเรื่องการดีไซน์ของตัวหูฟังตัวนี้ และเรื่องของเสียงมันจะดีประมาณไหนดีแค่ไหน มารับชมรีวิวกันครับ HONOR Choice Earbuds Clip คือหูฟังไร้สายทรง Open Ear ที่มีขนาดที่เล็กพกพาง่ายทั้งตัวเคส แล้วก็ตัวหูฟังด้านในที่มีขนาดที่เล็กมากๆ คล่องตัวสุดๆในการสวมใส่ ไม่รู้สึกถึงความหนักความล้าที่ใบหูเลยอ่ะ อันนี้มันเป็นอะไรที่ผมค่อนข้างที่จะประทับใจในการออกแบบดีไซน์แบบนี้มากครับ โดยตัวหูฟังมีน้ำหนักข้างละ ห้าจุดหนึ่ง กรัม แกนของหูฟังใช้วัสดุที่มีน้ำหนักเบาทนทานด้วยไทเทเนียม และนำมาหุ้มด้วยโพลีคาร์บอเนตอีกชั้น เพื่อป้องกันการกัดกร่อนจากเหงื่อของเราระหว่างการออกกำลังกาย รวมถึงเป็นฉนวนกันไฟฟ้าของตัววัสดุในขณะที่เราสวมใส่อยู่ และนอกจากนี้ HONOR Choice Earbuds Clip ยังมาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี ห้าสิบสี่ ครับ นั่นเท่ากับว่าเราสามารถใช้ในการออกกำลังกายแล้วเจอเหงื่อเจ้าตัวนี้ก็ยังไม่พัง หรือเวลาที่เราใส่ไปลุยไหนตอนไหนเนี่ย แล้วเราเจอฝุ่นละอองเศษฝุ่นเจ้าตัวนี้ก็จะรอดกับเราในการใช้งานได้อยู่ ส่วนเรื่องของคุณภาพเสียงที่เราจะได้จาก HONOR Choice Earbuds Clip ตัวนี้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าเขามาพร้อมกับ driver แบบ Dual Magnet สิบจุดแปด มิลลิเมตร เสียงที่ยิงเข้ามาในหูจะมาแบบนุ่มๆเลยครับ เบสไม่กระแทกอึดอัดหรือแน่นไป และโทนแหลมก็แหลมมากำลังดี พร้อมฟีเจอร์เสียงรอบทิศทางที่แยกตำแหน่งเสียงค่อนข้างแม่นยำ ผ่านฟีเจอร์ Spatial Surround Sound และ Dynamic Bass Boost ที่ผมแนะนำว่าให้ไปโหลดแอป HONOR เอ ไอ Space แล้วเข้าไปเปิด สอง ฟีเจอร์นี้ เพื่อให้ตัวหูฟังมีเสียงที่เต็มอรรถรสมีมิติที่ดีมากขึ้น หากเราซื้อหูฟังตัวนี้มาแล้วเปิดกล่องแกะกล่องใช้งานเลยโดยที่ไม่ได้โหลดแอปตัว HONOR เอ ไอ Space เข้ามานะครับ สิ่งที่เราจะเจอก็คือคุณภาพเสียงมันจะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีครับ เสียงมันจะ drop จากการโหลดแอปแล้วมาเปิดการใช้งานเอ่อ Spatial Audio เปิดใช้งาน Bass Boost แนะนำว่าโหลดแอปแล้วก็ใช้งานครับ เพราะว่าแอปตัวนี้เราสามารถติดตั้งได้ทั้งใน iOS แล้วก็ Android โอ เอส ครับ ใช้ได้ทั้ง สอง แพลตฟอร์มเลย ครอบคลุมในการใช้งานมากๆครับ ซึ่งตัว Audio Codec ที่เราจะได้จาก HONOR Choice Earbuds Clip ตัวนี้เขารองรับ Audio Codec แบบ เอส บี ซี แล้วก็ เอ เอ ซี ครับ ไม่ว่าเราจะใช้งานกับสมาร์ทโฟน Android ใช้งานกับ iPhone เนี่ย คุณภาพเสียงไม่แตกต่างกันครับ ให้คุณภาพเสียงที่ใกล้เคียงกันหรือเหมือนเหมือนกันเลยครับ อยู่ที่ว่าเราเปิดฟังผ่านแอปพลิเคชันอะไร คุณภาพไฟล์เป็นแบบไหนมากกว่าครับ ทั้งสองให้คุณภาพเท่าๆกันเลยในการฟังเพลง และหากว่าใครกำลังมองหาหูฟังไร้สายที่จะนำมาเล่นเกมนะครับ หูฟังไร้สายของ HONOR เนี่ยก็มาพร้อมกับ Game Mode ครับ สามารถเปิดได้ผ่านแอปพลิเคชัน HONOR เอ ไอ Space เช่นกันครับ เวลาที่เราเปิดโหมดนี้เขาจะทำการปรับ latency ให้ต่ำลงมาจากเดิม สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็จะกินพลังงานมากขึ้น จากแบตเตอรี่ที่สามารถใช้งานได้ประมาณเกือบ เจ็ด ชั่วโมง อาจจะเหลือไม่เกิน ห้า ชั่วโมงประมาณนี้ครับ ส่วนการเชื่อมต่อไร้สายกับสมาร์ทโฟนของเราจะเป็นการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธเวอร์ชันสูงสุดอยู่ที่ ห้าจุดสาม ครับ และสำหรับใครที่กำลังมองหาหูฟังไร้สายเพื่อใช้ในการคุยสนทนา ต้องบอกไว้ก่อนว่า HONOR Choice Earbuds Clip ตัวนี้ คุยดีไหม คุยดีครับ หากเราใช้หูฟังสองข้างพร้อมกัน เพราะว่าเขามีไมโครโฟนข้างละสองตัวครับ เวลาทำงานเนี่ยมันจะทำงานพร้อมกันถึงสี่ตัว สองตัวเหมือนจะช่วยในการตัดเสียงรบกวน อีกสองตัวจะช่วยในการเก็บเสียงเราเพื่อใช้ในการคุยสนทนา เสียงมันจะชัดเวลาที่เราใช้พร้อมกันสองตัว แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่เพียงแค่หูเดียวแบบนี้ในการคุยสนทนานะครับ ฝั่งตรงข้ามจะรู้สึกถึงความอู้อี้อู้อี้ครับ เสียงมันจะไม่ค่อยชัดในการคุยสนทนา ก็ขอเตือนไว้ก่อนว่าหากใครที่เป็นสายใส่หูฟังข้างเดียวเพื่อใช้ในการคุยสนทนา จะเจอปัญหานี้กับหูฟัง HONOR Choice Earbuds Clip ตัวนี้ครับ ผมลองมาให้แล้ว มันอู้อี้จริงๆ คุยไม่รู้เรื่อง โอเค หากรับเรื่องนี้ได้ เรามาดูในส่วนของการ ควบคุมหูฟังตัวนี้กันครับ การสั่งงานการควบคุมหูฟังตัวนี้ หูฟังรองรับคำสั่งในการสั่งงานเพียงแค่สองคำสั่งนั่นคือ Double Tap แล้วก็ Triple Tap ก็คือแตะสองครั้งกับแตะสามครั้งครับ และคำสั่งในการสั่งงานก็สั่งได้ค่อนข้างที่จะน้อยครับ ไม่สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงผ่านตัวหูฟังเองได้นะ คำสั่งที่เราสามารถทำได้ของตัว HONOR Choice Earbuds Clip ตัวนี้ที่ตัวหูฟังในการแตะเนี่ย จะทำได้เพียงแค่เล่นเพลงหยุดเพลงเปลี่ยนเพลงถัดไปหรือย้อนกลับ หรือสั่งเพื่อใช้ เอ ไอ Assistant เท่านั้นครับ ส่วนเวลาที่มีคนโทรเข้ามาก็สามารถกดรับสายตัดสายได้ปกติครับ แต่มันจะติดแค่เรื่องที่เราไม่สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ หากใครฟิกเรื่องนี้ก็อาจจะต้องมองข้าม HONOR Choice Earbuds Clip ตัวนี้ไป แต่ถ้าเกิดว่าโอเค เราหยิบมือถือขึ้นมาเพิ่มเสียงลดเสียงเองก็ได้ ไม่รู้สึกติดขัดอะไร เจ้าตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีครับ แต่ผมเป็นคนที่ใช้หูฟังที่ มันสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงผ่านตัวหูฟังได้เองอยู่แล้วไง พอมาใช้ตัวนี้มันก็เลยแบบยังรู้สึกไม่ค่อยชินสักเท่าไหร่ครับ ก็โอเค เสียงมันดีใส่สบาย ผมก็โอเคและได้รับได้ครับในเรื่องพวกนี้ เรามาถึงเรื่องสุดท้ายในคลิปนี้แล้วครับ นั่นก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ที่เราจะได้จากหูฟัง HONOR Choice Earbuds Clip ตัวนี้ครับ หูฟังหนึ่งข้างชาร์จเต็มสามารถฟังเพลงได้ยาวนานสูงสุดอยู่ที่ เจ็ด ชั่วโมงครับ และถ้าเกิดว่าเรานำมาชาร์จร่วมกับตัวเคสนะครับ เราสามารถฟังเพลงรวมกันได้มากสุดอยู่ที่ สามสิบหก ชั่วโมง นั่นเท่ากับว่าหากเราใช้วันหนึ่งประมาณ เจ็ด ชั่วโมงนะ เราสามารถใช้เขาได้ยาวนานอยู่ที่ประมาณ ห้า วันค่อยชาร์จ หนึ่ง รอบ ถือว่าทำได้ดีมากๆ และเวลาที่เราใช้จนแบตเตอรี่เขาหมดเนี่ย แล้วเรานำมาชาร์จร่วมกับตัวเคส ภายใน สิบ นาทีสามารถฟังเพลงได้ยาวถึง สอง ชั่วโมงเลยครับ นี่ก็คือความสามารถทั้งหมดที่เราจะได้จาก HONOR Choice Earbuds Clip หูฟังงบ สามพัน มีทอนที่จะให้ประสบการณ์การฟังเพลงที่ดี การใส่ที่หูที่คล่องตัวเบามากๆ แทบจะไม่รู้สึกถึงการใส่ ไม่รู้สึกถึงอาการล้าเวลาที่เราใส่นานๆ ผมประทับใจนะส่วนนี้มากๆ และอีกสิ่งหนึ่งที่อาจจะเป็นจุดสังเกตก็คือเรื่องของไมโครโฟนที่ผมบอกไป หากรับได้ใช้หนึ่งข้างแล้วมันจะมีอาการอู้อี้ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวจบลงไว้เพียงเท่านี้แล้วขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย หากใครอยากคุยแลกเปลี่ยนกันก็คอมเมนต์ได้ครับ ผมจะรีบเข้าไปตอบทันทีครับ ตอบไวมากๆนะ หากผมยังตื่นอยู่ โอเค ไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ